รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของรายการ Dr.Smith แล้วนะครับ วันนี้วันพุธแล้วมาเติมสาระความรู้ดีๆ เรื่องสุขภาพกันต่อนะครับยังอยู่กับน้องกั้งวรกรนะครับ
ครับ
คุยกันเรื่องเกี่ยวกับไส้ติ่งอักเสบ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโรคที่หลายๆคนกลัวใช่ไหมครับ แถมยังใกล้ตัวมากๆ เพราะว่าเรียกได้ว่าเจอได้ในทุกเพศทุกวัยกันเลยทีเดียวละครับ
ครับผม
ก็แน่นอนน้องกั้งนะครับ เคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว
โดนมาแล้วครับผม <chuckles>
นะครับ ยินดีนะครับที่จะแชร์เต็มที่ วันนี้ครับศัลยแพทย์ประจำรายการของเราก็ยังมีเทคนิคในการผ่าตัดมาฝากกัน
ครับ อา
อย่างกั้งตอนนั้นส่องกล้องใช่ไหมครับ
ครับเป็น2กล้องครับแผลก็จะเป็น3จุดนะครับเป็นรูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ครับผม
เป็นรูๆเฉยๆ เห็นไหมคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เปิดอย่างเดียวแล้วมีหลายเทคนิค
ครับผม
แต่ละเทคนิคก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน เดี๋ยวให้คุณหมอศัลยแพทย์ของเรานะครับ
ครับ
สรุปให้ฟังไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ณปัจจุบันนี้เนี่ยเรายังเชื่อว่าไส้ติ่งเนี่ยเป็นโรคที่จะต้องพัฒนาไปจนสุดท้ายเนี่ยอาจจะแตกหรือไม่แตกแต่เราไม่สามารถพยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่าคนไหนจะแตกหรือคนไหนจะไม่แตกแปลว่าอะไรแปลว่าคนที่ไม่แตกก็มีแต่มันยังไม่มีปัจจัยที่บอกว่าคนนี้จะแตกนะคนนี้จะไม่แตกนะเพราะนั้นต้องแต่ถ้ามันแตกมาแล้วมันยุ่งมันจะรักษายากนะฮะอาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลนานขึ้นหรือบางทีถ้าแตกแล้ววินิจฉัยไม่ได้ก็ยังมีข่าวว่าคนที่เป็นไส้ติ่งแตกแล้วเสียชีวิตก็ยังได้ยินข่าวกันอยู่นะยุคปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ในประเทศเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนคือไส้ติ่งแตกรวมไปถึงเสียชีวิตเนี่ยปัจจุบันนี้เรายังแนะนำให้ผ่าตัดทุกรายจะเป็นผ่าตัดแบบเปิดช่องท้องเป็นแผลเล็กๆที่ท้องน้อยด้านขวาแบบที่ทำกันหรือวิธีใหม่ก็คือผ่าตัดส่องกล้องนะฮะใช้กล้องส่องเข้าไปในช่องท้องผ่าตัดแผลเล็กๆก็สามารถเอาไส้ติ่งออกได้ข้อมูลใหม่ล่าสุดปัจจุบันนี้เลยก็คือว่าเมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยที่อเมริกาคือมหาวิทยาลัยวอชิงตันเนี่ยเขาเริ่มดูแล้วว่ามันมีบางรายที่ไม่ได้ผ่าตัดให้ยาแล้วก็หาย เขาก็ยังทำวิจัยในเรื่องนี้อยู่ว่าเราจำเป็นรายไหนบ้างที่เราสามารถจะไม่ผ่าตัดได้แต่ตอนนี้ยังต้องผ่าตัดทุกรายอยู่เพราะผลงานวิจัยนี้กว่าจะออกก็คือเดือนมีนา 2021 ในระหว่างเรารอผลงานวิจัยนี้ว่าจะออกหัวหรือออกก้อยก็ยังต้องผ่าตัดทุกรายอยู่
เห็นเลยนะครับ ปัจจุบันเทคโนโลยีทางการแพทย์ก้าวล้ำไปมากนะครับระยะพักฟื้นอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่เยอะนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไปเถอะโรงพยาบาล
ครับผม ครับ จริงครับ
ดีกว่าปล่อยให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นไส้ติ่งแตกแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โฮอันนั้นอันตราย
อันนั้นเนี่ยโหเละเลยนะต้องรักษากันยาวเลยอย่างตอนกั้งตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลกี่วันครับ
ครับ ครับ อยู่แค่2วันเองครับคืออันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็อย่างตอนแรกเรากลัวเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
แป๊บเดียว เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ตอนแรกที่เขาบอกว่ามีโอกาสเป็นเนี่ยครับแล้วเราก็ไปทำ CT scan คือเราทำหลายๆอย่างแล้วก็
เครียดละ คิดว่าโอ้ยต้องโดนผ่าแน่เลยอย่างเงี้ย
ใช่ๆแล้วก็พอมันเจอจริงๆเนี่ยตอนนั้นใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยยังไงก็ต้องทำแล้วเพราะว่าอย่างของกั้งเนี่ยคือเขาบอกว่าธรรมดา2มิลของกั้งนี่ออกมาเป็นแบบ5เซน
โอ้โหแปลว่ามันบวมเต็มที่แล้วเนาะ
คือ5 เซนเลย ใช่มันบวมเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นหมอเลยบอกให้รีบตัดซึ่งตอนทำเนี่ยก็คือว่าเขาก็ดมยาสลบอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
อ๋อ อ๋อกั้งก็หลับไป
หลับไปเลยฮะแล้วก็ตื่นมาเนี่ยคือแทบไม่เจ็บเลยรู้สึกตัวก็คือแบบเอ้ยเราเดินได้แล้วเพราะว่าคุณหมอจะให้เดินไม่งั้นจะมีแก๊สเยอะใช่ไหมฮะใช่ครับผมแล้วก็เป็นการที่ว่าเรารู้สึกพักฟื้นเร็วมากเพราะว่าอาทิตย์ต่อไปเนี่ยเราเล่นละครเวทีแล้ว
ครับ อ๋อเออใช่ใช่ ครับ อืม โอ้โหนี่
เราเล่นได้แล้ว
ละครเวทีนี่มันเหนื่อยมากนะถ้าที่เห็นเล่นๆกันอยู่แต่ละคนเนี่ย
<laughs> เหนื่อยมากครับผม ใช่ครับ
นะครับถ้ารู้แล้วอย่าเพิ่งกลัวไปก่อนนะครับมีทางออกให้แน่นอนถ้าไปโรงพยาบาลทันนะครับตอนนี้เราใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับวันพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อ
ครับผม ได้เลยครับ
นะครับเชื่อเลยว่ามีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านสนใจเกี่ยวกับไส้ติ่งอักเสบเนี่ยอีกหลายคำถามเลยทีเดียว
ครับผม
เรามาไขปัญหาข้อข้องใจกันครับวันนี้ผมและน้องกั้งลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังครบธงชาติทางช่องวันครับสวัสดีครับ